สวัสดีจ้าพี่น้อง ซีโบยซีเบอหย่างจะพูดเผื่อไปตรวจเช็คยามฝนตกว่าซั่น เดี๋ยวสิเบอร์น้องน้ำขิงกำลังตำบักหุ่งบันอ้ายกับเอื้อยกิน อีหลาแล่จะเอามาให้เลยนะ เดี๋ยวสิพาอันแม่ๆลงไปเบิ่งอันอ้ายมานะพูดนะบ่แม่นดินเซาะอันนั้นขาดหมดแล้วบ่ แล่นเลยจดจัด ให้น้ำขิงแปลขั้นโฮมใหญ่ให้แคบกัน เพราะว่า ใส่เกิบกัน มันปิวไปมั้งนะว่าแม่นฮักเราบ่น้ำขิง เออ เบิ่งหานฝนตกเล่นน้ำ เออ เดี๋ยวพาแม่ๆไปเบิ่งไอ้มานะกัน โอ้ยมื่น มันซาเข้ามาเลิกว่ะ เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ดันมาแล้วเหลือแต่ใส่ตัวพุ่นเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็ดันเลี้ยง เพราะว่าน้ำมันไหลลงมานี่เด้ มันก็สิเซาะโอ้เซาะลง โอ้บ่แม่นนี่ลงแบบบ่ต้องแบบนี้นะ หักลงเลยติน่ะ หักลงเลยติน่ะ ป๊าด ฝนตกแห้งหลายเซาะ โอ้ไก่ก็เปียก โอ้มันอันนี้เด้มันน้ำมันแห้ง ป๊าดเซาะจนอันนี้ลอยใครต้องมาหักลงเนาะ ไม่แน่จนอันนี้ตัวเทสนี่ลอยเลย ก็เสียงดังแป๊กเลย <laughs> โอ้ยไหลดินไหลลงอีกแล้วจะไปเหยียบใกล้นั่น ดีนะมันยังมีตัวค้ำอยู่แต่คันไหลมาหอดตัวค้ำนี่จบอีเลย
ไปจะโดนกระทอดนั่น
บ่แม่นค่ะมันไหลมาหอดตัวค้ำนี่มันก็สิยุบลงเลยไงบัดนี้มันบ่มีตัวค้ำ
แล้วก็แยกหักพวก
ต้องบอกว่าเถอะ ขึ้นมาหาแนวห้อง
ต้องเอาออกมันโยกมันออกมา นี่ของมันต้อง ออกได้
ต้องให้พ่อเถิกหาแนวมาห้องข้างล่างมัน
บ่ได้ว่าดินมันลงไปเกินไปแล้ว
แห้งฝนตกมาแห้งสิแห้งสิไหลลงให้น้าหมดเลย เออมันสอดลงไปพุ่น เบิ่งเนี่ยมันไหลดินมันลงไปลงไป
แรกนี่ก็ได้
ฮะ
เอาลงไปอีกตัวแรกพูดแล้วครับจ้ะ
นั่นแล้ว
ฮัลโหลแม่
แห้งดินทราย
ก็บอกว่าเดี๋ยวมาหาดิ
หาแนวมาห้องอะไรว่าสิ
ตอนนี้เลย
กำแพงมันสิหักลงเลยข้างหลังน่ะ
ที่เราแค่มันจะหักแต่ตอนนี้ นี่ไรก็หอด รถหน้าเลยเลย
ต้องหาไม้มากันน้ำมาแล้วนี่
เอาดินลงตักเลย
ว่าสิขึ้นพาแม่ไปเบิ่งอยู่บ่ก็สิขึ้นบ่ได้
ตัดแล้วไม่ได้อะไรเนี่ย ต้องเอามาตัด เอาไม่ฟ้องเลย
นี่แหละพี่น้องที่ว่าญาตินะคือ น้ำมันไหลมาแห้งๆจังซี่แล้วก็คือแบบ มันเสาะมาน้ำขังอันนี้เฮา
มันไหลเกาะเน่ามากเลย
นั่นแล้ว
เน่าเน่า
เพราะว่ามันท่วมตั้งแต่อยู่เฮือนปะยุ่นแม่แขว
เออ เอาลงใส่
หุ่นเสาะลงไปหุ่นให้
ง่ายเลย เรียกเขาหลักเออ
ต้องหาแนวไปดันไปห้องมันไว้
ตัดน้ำไม่อยู่แล้ว
บ่อยู่แล้วมันมีหม่องระบาย
เขาลงทางพุ่น ลงทางพุ่นไปเลย มันมองพังลงอย่างนี้
มาพี่แบบนี้แป๊บเดียวได้นี่ขนาดแป๊บเดียวได้นี่
เออ
ลงมาแม่
ป้าหาที่เด้
อย่าไปเหยียบใกล้อันนั้นมันดินมันสินี่ลงต้องเอาไม้ค้นไม้ไปลงแล้วน่ะหูน่ะ เหมือนที่จังเขาสิเอาดินเขามาลงบัดนี้ฝนตกน้ำๆจังสิรถดินกับเขามาบ่ได้แล้วพี่น้องบัดนี้
บ่ได้แล้ว
แม่น จักรอจักอาทิตย์แล้วเนาะบัดนี้จักฝนสิออกยามไหนบัดนี้
น้ำมันต่อมาจากฝั่งเหนือ
แม่นมันไหลมาแต่ฝั่งเฮือนปะยุ่นแดนปะยุ่นเพราะว่าฝั่งนี้มันต่ำแน่เนาะอาแขว บัดที่นี่พูดน่ะไหลแต่อยู่หน้าทางว่าพี่เนาะ
เออ
คือเทื่ออันคันว่าถ้าลงดินตรงนี้มันก็ผ่านนี่แหละคือกัน
ไว้ ทำมาลงทั้งสุดท้ายอยู่เนี่ย ถ้ามันไม่ดิน
ก็จังว่ามันต้องต่อท่อลงข้างๆพุ่นเนาะทางแดนปะยุ่นน่ะ เว้าพื้นเว้าคุยกันตั้งแต่หึงพุ่นน่ะวะ
ต้องคนข้างทางนี่
ได้ของแพง
แม่น มันต้องก้นลงท่อข้างนั่น
มันให้โกนบ่ล่ะ
เอาไปไปแล้วนะแย่ง
ก็สิได้ซื้อท่อซื้อหยังใส่อีกหั้นแหล้วคันก้นก็เลย แต่ว่าคันเฮาลงดินเต็มนี่ก็เบิดปัญหาแล้วคันเฮาลงดินเต็ม
แม่นบ่มันสิเจาะไปอีกบ่
มันบ่ซอดแล้วเนาะมันก็ซอดบ่ได้แล้วมีแต่ว่าสิ
เต็มก็แพงแล้ว
แล่นทางแดนปะยุ่นเลยเหรอบัดนี้
แต่ลงเต็มก็แพงเนี่ย
แม่นเพราะว่ามันแน่นแล้ว ที่จังอันนี้มันบ่เต็มไงมันก็ซอดได้
เอ้ย
เฮ้ยแบกไว้นะลูกเฮ้ย แบกไว้นะลูกน่ะ
เด้
แล้วมันไหลลงไหลลงเลย
นี่เด้มันสิหลุดลงเบิดแล้วนี่
แค่สิหักกัน
คันฮอดมองยันนี่ก็คือหลุดไปเบิดเลยนี่
แต่ว่าผีมันเผาหอดเป็นผี
จะย่างเข้าไปใกล้แล้วพอดินมันสิลง
โอ้
เดี๋ยวยกเดี๋ยว พอกัน
อ่ะ
พอยังหยอกพอยังหยอกก็แต่พอเขาต้องมายกออกก่อนเฮา
ยกอะไรสอง
ยกอันนี้ล่ะเพราะมันก็สิหักอยู่แล้ว
บ่ได้ ยกบ่ได้
เป็นยังยกบ่ได้
หนัก
โอ้
นะก็
หนักแฮง แผ่นอันนี้นะเขาได้เอาอันแมคโครมายกไอ้นี่เนาะ แฮงเฮาเนี่ยบ่ไหวดอก
โคตรอะไรของคนได้ ต้นนี้ก็ได้
ไปเบิดมื้อแลงรับรอง
เออค่ะตรงมาตะแลงไปเบิดอีหลี สำหรับพี่น้องสคริปต์นี้ก็สิฝากไว้ซึ่งคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าย่านฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาถ่ายอัปเดต อัปเดตให้แม่ๆเบิ่ง
เออต้องสมัครเยอะเลย